ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่รั้วข้างบ้านผมนี่เองไม่ได้ไปไหนไกลนะครับมีสมุนไพรตัวหนึ่งที่ผมปลูกไว้ตั้งแต่หน้าฝนนะคุณผู้ชมปลูกไว้ตอนนี้เขาสวยมากๆเลยก็เลยเอามาลงกระถางนะครับปลูกเป็นไม้ประดับด้วยปลูกเป็นสมุนไพรด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นตาแล้วแหละต้นนี้ก็คือต้นไม้เท้ายายม่อมนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับนี่ไงครับต้นไม้เท้ายายม่อมของผมนะเอามาย้ายลงกระถางก็อาจจะเหี่ยวๆนิดนึงนะครับเมื่อวานก็ยังชุ่มชื่นอยู่แต่ไม่เป็นไรนะครับรอดแน่นอนเพราะว่าตอนที่ผมซื้อจาก Lazada มาก็ต้นเล็กๆเองคุณผู้ชมแต่ตอนนี้คือเขาสวยมากๆเลยนะครับลักษณะใบดูลักษณะใบก่อนนี่นะครับใบก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับผมไม้เท้ายายม่อมนะครับอีกตัวหนึ่งที่ชื่อเหมือนกันก็คือเท้ายายม่อมนะตัวนั้นจะเป็นคล้ายๆหัวบุกนะคุณผู้ชมตัวนั้นแหละที่เขาเอามาทำเป็นแป้งให้สำหรับกินเอามาทำเป็นแป้งเท้ายายม่อมนะครับแต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเอาทำเป็นแป้งเท้ายายม่อมหรือเปล่าเพราะว่ารากของเขามันจะมีรสขมนะส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในยาแก้ไข้แต่แป้งเท้ายายม่อมตัวนั้นมันจะไม่ขมคุณผู้ชมมันจะให้เป็นแป้งลักษณะเหมือนกันกับหัวบุกเลยก็ผมคิดว่ามันน่าจะคนละตัวกันเนาะแต่สรรพคุณของไม้เท้ายายม่อมนะครับเขาบอกว่าแป้งเท้ายายม่อมในตำราไทยจะใช้แป้งเท้ายายม่อมมาละลายกับน้ำตาลกรวดตั้งไฟกวนแล้วให้สุกแล้วนำมาให้คนไข้ที่เบื่ออาหารกินแล้วก็คนที่มีอาการอ่อนเพลียก็จะทำให้ชุ่มชื่นหัวใจมีกำลังขึ้นมานะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นเท้ายายม่อมนะไม่ใช่ไม้เท้ายายม่อมถ้าใครพอมีเวลานะครับเปิดคลิปย้อนดูได้เพราะว่าผมเคยพาไปถ่ายแล้วทีหนึ่งนะมาดูต้นนู้นกันนะครับนี่อยู่ข้างรั้วเลยสวยๆเลย นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม เห็นชัดไหมเอ่ย ดูลงตรงลำต้นเขานะครับเดี๋ยวอีกวันสองวันเขาก็เริ่มจะชุ่มชื่นแล้วล่ะครับรากสดนะครับของไม้เท้ายายม่อมเอามาต้มน้ำกินเป็นยาแก้ไข้ใช้เป็นยาแก้พิษไข้พิษกาฬกระทุ้งพิษไข้หวัดไข้เหนือไข้พิษไข้เพื่อดีไข้พิการถอดพิษทุกชนิดเลยเกี่ยวกับไข้ลดความร้อนในร่างกายด้วยการใช้รากสดนำมาตำให้ละเอียดผสมกับน้ำหรือฝนเหล้าโลงนะครับคั้นเอาแต่น้ำกินเป็นยาส่วนต้นก็มีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้ทุกชนิดเช่นกันนะครับรากมีรสจืดขื่นมีสรรพคุณเป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำส่วนตัว ก็ของเท้ายายม่อมนะมันจะมีรสจืดเฟื่อนใช้เป็นยาแก้ร้อนในได้นะครับต้นของเขาก็มีสรรพคุณเป็นยาขับเสมหะให้ลงเบื้องต่ำด้วยการใช้รากสดนำมาต้มน้ำเป็นยาขับเสมหะนะครับและรากของเขายังช่วยให้อาเจียนและเป็นยาแก้หืดแก้ไอได้อย่างดีรากสดนำมาต้มน้ำดื่มนะครับคุณผู้ชมเป็นยาแก้พิษทุกชนิดเลยแล้วก็รากของเขานำมาตำพอกบริเวณแผลจากแมลงสัตว์กัดต่อยไม่ว่าจะเป็นงูไม่ว่าจะเป็นพิษฝีอาการแพ้อักเสบปวดบวมต่างๆใช้ได้หมดเลยนะครับโดยใช้รากนะในตำราพื้นบ้านล้านนานะครับจะใช้รากไม้เท้ายายม่อมผสมกับว่านกีบแรดใบพิมพ์เศษต้นเนรภูสีทั้งต้นใช้น้ำซาวข้าวและน้ำเกสรบุญนาคเป็นกระสายยานะครับปั้นเป็นยาลูกกรใช้กินเป็นยาถอนพิษไข้กาฬหรืออาการไข้ที่มีตุ่มบนผิวหนังนะคุณผู้ชมนะหรืออาจจะมีตุ่มสีดำขึ้นตามตัวตัวนี้ใช้ได้นะครับในตำราพื้นบ้านแถวเชียงใหม่แถวเชียงรายแถวล้านนานี่แหละเขาจะใช้ตำรับนี้เลยแล้วก็ในตำราไทยนะครับจะใช้รากเท้ายายม่อมเป็นตัวยาในพิกัดเบญจโลกวิเชียรนะครับประกอบไปด้วยรากเท้ายายม่อมรากคนทารากชิงชี่รากย่านางรากมะเดื่อชุมพรนะครับสรรพคุณของเขาก็คือใช้เป็นยาแก้ไข้ไข้พิษไข้กาฬต่างๆนะครับแล้วก็แก้ไข้เพื่อดีและโลหิตช่วยถอนพิษสำแดงตอนนี้ก็มีการเอามาใช้เกี่ยวกับโควิด -19 ด้วยนะครับคุณผู้ชมสูตรยาตัวนี้แหละสูตรยาเบญจโลกวิเชียรนะครับท่องไว้นะจะมีรากเท้ายายม่อมด้วยแล้วก็ดอกอ่อนของเขานะคุณผู้ชมนะตัวนี้กินได้นะครับเอาไปลวกจิ้มกินน้ำพริกได้เลยสามารถลวกจิ้มกินน้ำพริกได้นะครับแล้วก็คนชนชาติมอญนะครับถือว่าต้นไม้เท้ายายม่อมเป็นพันไม้ศักดิ์สิทธิ์มีประโยชน์มากๆเลยนะครับใครปลูกไว้ในบ้านก็จะดีเป็นสิริมงคลเดี๋ยวไปดูต้นนั้นกัน เห็นไหมครับคุณผู้ชมต้นนี้ก็เริ่มจะสดชื่นแล้วสักหน่อยเพราะว่าปกติเวลาดอกเขาเวลาออกอย่างเงี้ยมันก็จะหย่อนลงนิดนึงนะครับใครปลูกไว้ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับหรือว่าอยากเอามาเสนอเกี่ยวกับสรรพคุณอื่นๆนอกเหนือจากการแก้ไข้นะครับก็เอามาเสนอลองดูคอมเมนต์ใต้คลิปลองดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไม้เท้ายายม่อมนะครับเรียกให้ถูกนะครับไม้เท้ายายม่อมคนละตัวกันกับเท้ายายม่อมนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับพามาดูต้นจริงของเขาแล้วก็มีดอกด้วยภูมิใจมากเลยครับคุณผู้ชมเป็นต้นที่ปลูกไว้เองแล้วก็พี่สาวเอามาประดับเป็นร้านส้มตำของเขาอยู่ข้างๆนะครับก็วันนี้เราได้เจอต้นจริงๆของเขาแล้วถ้าใครที่ปลูกไว้ยังไงก็อย่าตัดทิ้งนะคุณผู้ชมเขาเป็นไม้มงคลด้วยนะครับก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไมค์ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ